เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะและในวันนี้ครับเราจะมารีวิวนักเตะที่ได้จากแพ็ค500 FC นะที่ขึ้นมาปุ๊บผมก็กดปั๊บเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันคุ้มค่ามากและตัวที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งที่ ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมาในเวอร์ชันของ Team of the Season ด้วยนะก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับเขาคนนั้นก็คือ Ricardo Carvalho นั่นเองนะโอโอเนี่ยมาให้สูงเลยนะครับอันนี้คือเม็ดเทานะอยู่ที่97เลยนะครับถือว่าสูงเลยนะส่วนค่าพลังเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับฝีเท้าเนี่ยอยู่ที่90เนาะ การส่งบอล79นะครับการเลี้ยงบอลใน90ก็การตั้งรับ108นะสภาพร่างกายใน100นะครับอันนี้คือผม train เป็นเลเวล5นะเม็ดเทานะครับ ไม่มีมาสเคนะถ้ามีมาสเคนี่เอาสักเม็ดม่วงนะครับน่าจะโหดมากเลยนะ แบบพลังโออเนี่ยอยู่ที่100เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะถ้าดูไส้ในเนี่ยก็ประมาณนี้เลยการตั้งรับเนี่ยก็108เนาะประกอบตัวเนี่ย112นะครับการ tackle แบบยืนเนี่ย111นะ slide tackle เนี่ย104นะครับรับรู้เนี่ย108ส่วนสภาพร่างกายเนี่ยความแข็งแกร่งอยู่ที่98ครับก้าวร้าว101เนาะแล้วก็การกระโดด106เลยนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งแน่นอนคือวิ่งไปแบบชนได้เลยนะครับส่วน skill ที่มีมาให้มี skill คลึงบอลเนาะแล้วก็ การเน้น tackle นะครับ แล้วก็ work rate อยู่ที่ต่ำแล้วก็สูงนะก็เกมรับเน้นๆเลยตัวนี้เป็นกองหลังนะครับแต่ว่า work rate ดีมันไม่ได้เป็น work rate ที่แบบ ยังไงอะแบบสูงต่ำอย่างเงี้ยเหมือนไอตัวนั้นอะไอ just play อะไรอะ ถ้าเป็นแบบนั้นนี่แย่เลยนะครับนะแต่ว่า work rate ก็ดีโอเคเลยนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับ เอาละครับเรามาดูรีวิวกันบ้างนะถ้าหากเอา Carvalho ลงไปเล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็หลังที่จากลองเล่นมาเป็น10กว่าเกมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีเลยนะดีเลยนะครับเกมรับแน่นๆเลย ยืนดีด้วยนะยืนตำแหน่งดีเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่แบบมันอาจจะขึ้นสูงไปหน่อยบางจังหวะย้ำว่าบางจังหวะนะคือมันไม่ได้เป็นแบบทุกแมตช์นะครับแค่มันอาจจะเป็นแบบบางแมตช์ บางทีมันก็ยืนสูงไปหน่อยแบบ จริงๆแล้ว Carvalho ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยคือคอยเอามาซ้อนเพื่อนนะแล้วมันก็ทำการซ้อนเพื่อนได้ดีมากด้วยนะครับเอามาเล่นกับโรเมโรนะให้โรเมโรเนี่ยเป็นตัวเข้าปะทะนะครับแล้วก็ ให้ Carvalho เนี่ยเป็นตัวซ้อนนะแบบ คอยแบบ สกัดอีกทีนึงแล้วก็คอยเก็บบอลหล่นอะไรแบบนี้นะครับคือมันเล่นแบบนั้นคือมันเล่นได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลักแบบเอาเป็นตัวเข้าปะทะเลยเนี่ย ก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับได้เข้าปะทะได้เพราะว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยมันดีมากเลยนะแข็งแกร่งเลยนะครับสามารถวิ่งชนได้แบบ ทุกตัวเลย วิ่งชนได้เลยนะครับแบบ ชนมาชนกลับประมาณนั้นเลยนะแต่ว่าจะเสียอย่างเดียวนะครับถ้าหากตัวนี้ไป เป็นสายวิ่งชนหรือว่าเป็นตัวแบบเข้าปะทะเป็นหลักเนี่ย คือมันจะมีในเรื่องของความอืดนี่แหละอืดอ่ะ มันอืดแล้วก็ช้านิดหนึ่งนะครับ บางทีแบบเข้าพรวดพลาดอย่างเงี้ยเข้าพลาดเนี่ยแบบจะหันหลังกลับ ไปสกัดบอลหรือว่ากลับไปแย่งบอลอีกทีเนี่ยคือค่อนข้างที่จะอืดนะแบบบางทีมันก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นข้อเสียหนึ่งที่แบบ ถ้าหากเล่นแล้วแบบหากเอาตัวนี้ไปเข้าปะทะหรือว่าเอาเข้าไปแย่งบอลเนี่ยถ้าหากแล้วเข้าพลาดเนี่ยเรียบร้อยนะครับ อืดครับไม่ทันนะแต่ถ้าหากมีตัวซ้อนเนี่ยก็โอเคครับสามารถใช้ได้เลย ประมาณนั้นเลยคือเสียอย่างเดียวก็คือในเรื่องของความอืดนั่นแหละอืดแล้วก็ช้านะครับ แต่ถ้าหาก เล่นดีๆเนี่ยควบคุมดีๆเนี่ยคือบอกเลยว่าตัวนี้เกมรับแน่นเลยนะครับแน่นเลยยืนตำแหน่งก็โอเคนะอย่างที่บอก แล้วก็เข้าสกัดอะไรแบบนี้คือทำได้ดีเลยนะครับดักบอลก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบ มันค่อนข้างที่จะเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งที่แบบ ผมว่าน่าจะติด tier list ที่ผมชอบเลย คือมันดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสุ่มมาไง ก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบโอเคคุ้มค่านะครับคือมันไม่ได้ซื้อมานะถ้าซื้อมาแล้วก็อาจจะแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะสำหรับ Carvalho ในเวอร์ชันนี้นะครับ และที่สำคัญครับมันจะมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งสำหรับตัวนี้ที่ผมมองว่า ทำไมมันทำได้ดีอย่างเลยนั่นก็คือในเรื่องของการส่งบอลเนี่ย นี่คืองงมากถือว่าเป็นกองหลังที่แบบส่งบอลได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งบอลเลียดไปกับพื้นแบบจ่าย killer pass อะไรเนี่ยคือมันทำได้ดีเลยนะเว้ยแรงเอ้ยไม่ใช่แรงน้ำหนักดีจังหวะก็ดีนะครับความแม่นก็มีเหมือนกัน แต่ว่าคงไม่ได้แม่นเท่าแบบกองกลางตัวท็อปเนาะแต่ว่ามันก็แบบ ในระดับกองหลังอ่ะคือมันทำได้ดีอ่ะนะแล้วก็ในเรื่องของการโยนบอลไปข้างหน้าเนี่ยโอ้โหอันนี้ชมเลยครับชมเลยคือมันดีเลยอ่ะ โยนบอลไปแล้วแบบเพื่อนรับบอลได้พอดีเลยอ่ะแบบลอยไปแบบเพื่อนรับบอลทำเกมต่อได้เลย คือมันดีอ่ะ ตอนแรกคิดว่าแบบ มันไม่น่าจะส่งบอลได้ดีขนาดนั้นเลยมันเป็นกองหลังอ่ะคืออย่างน้อยมันก็ทำได้แบบ ระดับหนึ่งพอประมาณอ่ะแบบทั่วไปนะครับแต่ว่า ลองเล่นมาแล้วแบบเฮ้ย ทำไมมันเกินความคาดหมายวะ คือมันส่งบอลได้ดีเลยนะครับนี่คือแบบ เป็นเรื่องที่แบบ what เป็นกองหลังไม่ใช่เหรอวะทำไมส่งบอลดีจัดออกบอลได้ดีเลยก็ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบ คอยออกบอลจากแดนหลังแบบโยนไปให้เพื่อนแล้วแบบให้เพื่อนแบบลากเข้าไปยิงเลยอะไรเงี้ยคือแบบตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะเลยนะครับแล้วก็สามารถทำได้ดีเลยนะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว้าวมากเลยนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการยืนตำแหน่งอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะยืนสูงไปหน่อยนะครับ มันก็เป็นตามนั้นจริงๆนะแต่ว่ามันจะเป็นในเฉพาะ แบบตอนที่เราแบบเปิดเกมรุกใส่นะครับคือมันจะดันขึ้นมาสูงเลยแต่ว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเปิดมุมอย่างเงี้ย มันไม่ขึ้นมาทำประตูเว้ยมันจะยืนต่ำเลยเว้ยมันจะยืนแบบ ปักหลักอยู่ฝั่งเราเลยนะครับมันไม่ขึ้นมาโหม่งนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่แปลกแบบผมพยายามแบบมองหาแล้วไม่หาไม่เจอนะครับไปเจออีกทีนู่นอยู่ฝั่งตัวเองนะครับ แปลกมาก เป็นตัวที่แบบ แหมยืนสูงนะบางทียืนสูงแต่ว่าพอแบบต้องการจริงๆนี่ไม่มานะแปลกแปลกเลยนะแล้วก็การยืนสูงเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่เสี่ยงนิดหนึ่งนะครับถ้าหากจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขาแบบหลุดเดี่ยวเนี่ยเรียบร้อยเลยหลุดเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ Carvalho ตามไม่ทันเนาะก็อย่างที่บอกว่ามันอืดแล้วก็ช้านะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการยืนตำแหน่งเนาะก็ถ้าหากเอาไปเล่นนะครับก็แนะนำให้เอาไป เป็นตัวแบบตัวซ้อนนะหรือว่าเป็นตัวปักหลักแบบคอยทำเกมรับอย่างเดียวเลย ประมาณนั้นเลยคือไม่ต้องเอาเป็นตัวเข้าปะทะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันอืดแล้วก็ช้านะถ้าเอาเข้าปะทะแล้วแบบเข้าปะทะไม่แม่นแบบแย่งบอลไม่แม่นเรียบร้อยเลยนะครับเสียจังหวะแล้วก็อาจจะทำให้เสียประตูได้เลยนะ ก็เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ถือว่า โดยรวมนะก็ถือว่าดีเลยนะครับ ใช้งานได้ดี ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะคือมันเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สุ่มได้นะก็แนะนำให้ลองเล่นดูนะเผื่อจะถูกใจถูกกับสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็สำหรับ Carvalho ก็ เปิดมาได้จากแพ็ค500เนาะ สำหรับใครที่เปิดแล้วได้ตัวนี้ก็แนะนำให้ลองเล่นดูครับถ้าหากมีกองหลัง ตัวอื่นอยู่แล้วเนี่ยก็ ลองเล่นดูก่อนถ้าหากมันไม่ดีค่อยเอาไปย่อยทิ้งก็ได้นะครับหรือว่าซื้อมาแล้วก็เอาไปขายก็ได้ซื้อมาก็ตีบวกก็ขาย ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมส่วนตัวก็มองว่าถือว่าดี ใครที่ยังไม่มีกองหลังดีๆสักตัวเนี่ยแล้วสุ่มได้นะก็แนะนำเลยครับสามารถใช้งานได้ดีเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Ricardo Carvalho นะในเวอร์ชัน Team of the Season นะโดยรวมก็ถือว่าดีเกมรับแน่นนะครับ แต่ว่าเสียคือในเรื่องการยืนตำแหน่งบางทีก็อาจจะหลุดไปหน่อยแล้วก็ในเรื่องของความอืดความช้านะ ก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับการรีวิว Ricardo Carvalho ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะก็ดูไฮไลท์ไปก็แล้วกันนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time goodbye.